อุสและยินดีต้อนรับกลับมาสู่ อี พี สี่ของศึกมังกรพยอง Yakuza Like a Dragon สวัสดีครับผม Roji Sensei คราวที่แล้วเราทิ้งท้ายกันด้วยลุงอาดาจิจะพาคาสกะอิจิบังพระเอกของเราไปกินเป็ดปักกิ่งเฮ้ยไม่ใช่ไปหาเจ้าพ่ออาราคาวะที่ร้านเป็ดปักกิ่งมามาดูกันว่าวันนี้จะได้แดกเป็ดปักกิ่งกันไหมส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูตอนที่แล้วไปดูได้นะตามนี้เลยโอเค let's go โอ้กลับมาแล้วคามาโรโจ โอ้มาเราไปกินเป็ดปักกิ่งกันเถอะครับลุงอาดาจิ
おい。
พร้อมไหม
พร้อมแล้วมาลุยกันเลยครับลุง
ได้เลย มา มา ไปร้านเป็ดปักกิ่งในตำนานกัน
เออแล้วมึงวางแผนไว้ไงอ่ะจะไปได้ไงล่ะร้านเป็ดปักกิ่ง
ก็นี่ไง
โอ้ท่อระบายน้ำเนี่ยนะเอ้ยเหม็นตาย
เฮ้ย ช่วยข้ายกหน่อยดิ
จริงเหรอแม่งมาจิกะอู้มาแล้ว เออหนักเว้ย มันโฮหรือท่อระบายน้ำ
มา
เอออะไรอ่ะ มาด้วยใช่ไหมล่ะ
เออ แน่นอน นายไม่ใช่แค่คนเดียวนะที่อยากเจอเจ้าพ่ออาราคาวะเนี่ย มา ฉันอยากจะรู้ว่ามันเกี่ยวอะไรกับหัวหน้าตำรวจอะ
นี่ใกล้จะเกษียณแล้วนี่ทำไมต้องมาทำอะไรเสี่ยงๆอย่างนี้ด้วย
เออแล้วทำไมเหรอฮะคิดว่าพูดอยู่กับใครหืมใครเป็นคนหาที่อยู่ของเจ้าพ่อแก๊งอาราคาวะฮะ
เออก็คุณนั่นแหละ
ใช่เปล่าเนี่ยไม่ใช่เวลาที่จะมาเถียงกันนะ เราอะต้องช่วยดูแลกันละกัน งั้นเดี๋ยวทั้งคู่อะเดี้ยงแน่ เข้าใจไหม ละฉันน่ะจะช่วยแก แต่ว่าแกต้องช่วยฉันด้วยนะ
ได้เลย โอ้ได้ลุงอาดาจิเป็นพวกแล้วอืมเพลงโคตรเรโทรเลย
ไปกันเถอะ
อู้ลงท่อระบายน้ำเลย เหม็นป่าวะ อู้อู้อะไรเนี่ยท่อระบายน้ำโตเกียวมันหน้าตาอย่างเงี้ยไม่เคยรู้มาก่อนเลย
本当にこんなところから行けるのかよ。
เฮ้ยไปได้เหรอจากตรงเนี้ย
ああ、あのビルに繋がってるはずだ。ただ変な奴らも住み
เออ
มันน่าจะติดกับ
着いてるから気をつけろよ。
ตึกนั้นอยู่นะแหมแต่ว่าแถวเนี้ยมีพวกแปลกๆเต็มเลย ระวังตัวด้วยล่ะ
พวกแปลกๆพวกแปลกๆในท่อระบายน้ำนินจาเต่าเลยเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว โอ้ โอ้พวกอยู่ท่อระบายน้ำ มาเลย ซัดแม่งนี่ โอ้มาลุงอาดาจิทำอะไรได้บ้าง โอ้นี่อะไรวะโอ้โทรโข่งเมกะฮง โอ้ข้าจะสู้กันเองโอ้ทำให้ติดเรสกันด้วยสุดยอด นี่นี่โอ้ นี่โอ้ลุงอาดาจิโอ้มีไม้กระบองเท่ไม่เบาเลยนี่หว่า มา ซัดแม่ง โอ้ เริ่มสนุกขึ้นมาแล้วล่ะเซ่ ร้อยเอ็ดมาลุงตามมา โอ้มี item ด้วยอะไรเนี่ย เก็บสมุนไพร เหมือน Biohazard เลยเอามาผสมสมุนไพรแดงกับเขียวได้ป่ะ กลายแบบสมุนไพรฟ้า โอ้มา เอ็งทำอะไรอ่ะเฮ้ย เอ็ม พี หมดเชี่ย โอ้ไม่เป็นไร มือเปล่านั่นแหละอุ้ยนี่บล็อกได้เว้ยนี่เอาวันนี้มาใช้ต่อให้มันติด rage ให้หมดเลย โอ้ย แกมาสู้กับข้าคนนี้เว้ยไอ้พวกกระจอกโอ้โกรธเลยโกรธเลยเยี่ยมนี่บล็อกได้เว้ย นี่บล็อกได้อีก นี่นี่ นี่อ๋อฟาดแรงมาก เฮ้ย สัตว์มาเลยนี่บล็อกได้โอ้โอ้จะเอาอะไรกับข้า โอ้ยแม่งข้าก็โกรธด้วยเว้ยเอ้โอ้โอ้ยติด rage เหมือนกัน มา นี่ ฟาดแม่ง โอ้ยบล็อกไม่ได้ โอ้ ทำไมการต่อสู้มันเริ่มโหดขึ้นมาอย่างนี้วะนี่ฟาดหัวแม่งมาเลยนี่โอ้บล็อกไม่ได้โอ้ย อะไรวะ อยู่ดีก็มาต่อยเฉยเลยนี่ ว่าไง พ่อหนุ่ม เอ้ยเร็วไปร้อยปีเฮียขึ้นมั่งเน้นเฮียเหรอเร็วไปล้านปีเว้ย เฮียขึ้นมาเน้นเฮียเหรอมามากิน item กันหน่อยแล้วกัน อะไรดิซามอนนิกรี นี่ แล้วก็ต้องเติม เอ็ม พี ด้วยเฮ้ย สองป่องได้แค่นี้เหรอนี่เอานี้ดีกว่าลิโพบิตัมบี เครื่องดื่มชูกำลัง มาเลยตามเข้ามาโว้ มีคนเยอะมากเลยขอมานานให้มันสู้ยากขึ้นหน่อยแม่งสู้ยากขึ้นจริงเลยคนเพียบเลย มาเลยเฮ้ยตาข้าเหรอแม่ ไม้กระบองฟาดทุรชาสี่สิบสามโอ้โหรุนแรงมากเฮ้ยโอ้ยบล็อกไม่ได้ มา เหลือแค่คนเดียวจัดการมาเลยลุงอาดาจิได้เลยนี่ โอ้ เฮ้ยแรงดีเว้ย เจ๋งมาก level up ทางนี้มีอะไรมีแยกสองทางไปทางนี้ก่อนแล้วกันโอ้ โหนี่อะไรอ่ะ โอ้ลูกเบสบอลไว้ทำอะไร โอ้อะไรพวกนั้นน่ะ พวกนั้นคือใคร โอ้ มาเลย รุชามัดพิฆาตอสูรรุชาห้าสิบเว้ยมา เอานี่มาให้ทุกคนติด rage เลย เฮ้ยมาสู้กับข้าเว้ยมาสู้กับข้า โอ้ มาติด rage สองคน โอ้มิส นี่ชกแม่ง มากระเจ้าฟาดแม่งเลย อุ้ยบล็อกได้เว้ยกระจอกเฮ้ยเฮ้ยจุดระเบิดเหรอ อย่าอย่า เฮ้ยเฮ้ยวันนี้ไม่ให้มึงใช้ระเบิดหรอกมาเนี่ยเออ อุ้ย นี่นี่ชกแม่ง การต่อสู้ไม่โหดขึ้นเยอะเลยว่ะ มาฟาดแรงๆเลยว้าวกดวายแล้วนี่ กระทืบโอ้ แม่งดูรุนแรงมากรุนแรงจริงๆมาลุงอาดาจิ แดกข้าวปั้นหน่อยแล้วกัน
いけるじゃん。うめえな。
อุเมกะอร่อยเหรอ อะไรอ่ะ อู้ใบไม้พิเศษอะไรอ่ะ ใบกระท่อมแน่เลย มาทางนี้ลุง เออเออโอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ทางนี้ เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาโอ้ โอ้เชี่ยแม่งมีพวกถอยเพียบเลย โอ้ต้องสู้เยอะแค่ไหนเนี่ยโหเมื่อกี้ดูแมปแม่ง เอออายาชิยาสึกะ suspicious mint มาชกแม่ง นี่ มา เหลือมึงคนเดียวละมา จุดระเบิดเราไม่ได้ใช้หรอกเดี๋ยวข้าจัดการมึงก่อน ชกแม่งนี่อ่ะลุงจัดการ สัตว์ ต้องคอมโบนี้เว้ย เฮียคือมันเน้นให้ยันเด้อเร็วไปล้านปีเว้ย
まだ成長できると。
โอ้ ลุงอาดาจิ level up ตรงนี้มีอะไรโอ้ตรงนั้นก็มีตรงนี้ก็มีไปทางนี้ก่อนแล้วกัน
なんか文句あんのか。
มาเลยมาเลย ยังไงดิ ชกแม่ง อู้
俺の番か。
คนเยอะอย่างเงี้ย มาหาเรื่องมันดีกว่าให้มันติดเรชกันให้หมด เอ้ยพวกแกมาสู้กับคนนี้เว้ยพวกกระเจ้าแหมโกรธแล้วเด้นี่แน่ นี่บล็อกได้เว้ย นี่บล็อกได้เว้ย นี่
どうするかね。
มาเลย โอ้ชนี่โอ้โหเป็นไงเป็นไง นี่ฟาดแม่ง มาเลยโอ้ โอ้ฟื้นเร็วมาก
どうするかね。
เนี่ยมา
なめんな。
俺の番か。
เนี่ย รู้น้อยไปซะแล้วว่าใครเป็นใคร โอ้ตรงนี้มีอะไรโอ้อันนี้มันเป็นบ้านแบบ บ้านของคนไร้บ้านที่ญี่ปุ่น homeless มันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยที่ว่าจะมาอยู่ตู้ระบายน้ำเนี่ยโอ้อะไรเนี่ย Recovery Spot เอส โอ เอส อ๋อ save เกมได้โอ้เยี่ยมเลยมา save เกมกัน เริ่มเข้มข้นขึ้นมาแล้วล่ะสิโอ้ทุกอย่างเต็ม max ขึ้นอันนี้ดีไหมขึ้นอันนี้ดีไหมมาขึ้นไปเลย
เฮ้ย ต่อจากนี้นะ การป้องกันของกลุ่มโอมิมันจะโหดขึ้นเรื่อยๆ แกแน่ใจนะ แกพร้อมแล้ว
เออมา ลุยกันเลยดีกว่าไปหาเจ้าพ่ออาราคาข้าหิวไปกินเป็ดปักกิ่งกันเถอะโอ้คุณยาม สวัสดีครับคุณยามโอ้
そんなとこから出てきやがって。
เฮ้ยมันออกมาจากผู้พวกนี้เลยเหรอ
โอ้ใช่แล้วเพราะพวกข้าคือนินจาเต่าออกมาจากท่อระบายน้ำดูท่ามันเด้ ดูท่ามันเด้ เออ แม่ง เล่นอะไรวะมวยปล้ำเหรอมา Security Guard ยามเลเวลหก
俺の番か。
โอ้ตาข้าเหรอมาเลยฟาดแม่งนี่ มาเลยคุณยามนี่ Perfect Guard ไม่เจ็บเลย มาโอ้ยโอ้โหแม่งยามมวยปล้ำสัตว์ โหดมาก นี่นี่
どうするかね。
นี่ โอ้ นี่
俺の番か。
นี่โหฟาดตอนมันนอนอ่ะดีสุดละ มาเลย โอ้โห โดนท่ามวยปล้ำอีกแล้ว เออ มา เริ่มโหดขึ้นมาแล้วจริงๆละสิ
どうするかね。
นี่ฟาดหัวแม่งไอ้ สามร้อยเยนสุดยอด อู้ level up
มา มานั่งเธอไปจนถึงขั้นบนสุดเลยดีกว่า
โอเคได้เลยลุง Let's go โอ้อ่านั่นแหละกล่องแหละ โอ้โอ้ได้เสื้อยืดมา มาลอง ดูดีกว่าว่าใส่ item อะไรให้ลุงได้บ้าง นี่โอ้นี่ไง โอเค ใส่ item พร้อมแล้วมาลุยกัน เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ร้านอาหารจีนนี่
屋上に出て様子を見るぞ。
เฮ้ย แกไปขึ้นไปถึงหลังคาก่อนแล้วมาดูกันดีกว่าว่าอยู่ที่ไหน
ได้เลยมานี่คือหลังคาใช่ไหม
ไอ้พวกแกคือใครอ่ะ ว่าไอ้มาเดี๋ยวจะฆ่ามึงเลยบุกโรชเตยารุ
โอ้มาเลยจัดการเอาจริงแล้วนะเว้ยใช้ skill เลยดีกว่านี่ชกแม่ง นี่แน่แน่
俺の番か。
ตาแค่เหรอ มานี่ครับนี่ โอ้โอ้เชี่ยมีปืนเย็ดแค่ยากุซ่าใช้ปืนกันด้วยเหรอ นี่เลยแม่งโหมีปืน
どうするかね。
กระทืบเนี่ย บังอาจใช้ปืนกับข้า โอ้ เอาร้านเป็ดปักกิ่งมันอยู่อีกฝั่งนี้ว่ะ
おう。
เฮ้ยทางนี้คาสกะ
โอ้พวกนั้นมันรอกันเต็มเลยเอาไงดีลุง เออแม่งมากันอยู่เรื่อยๆเลย
งั้นพวกเราคงต้องกระโดดแล้วละสิขอเปลี่ยนเสียงลุงหน่อยนะไม่เอาเสียงสมชายไม่ไม่เหมาะ นะ
โอเคโอ้ นี่ต้องกระโดดเหรอวะกระโดดไงวิ่งไปเลยฮะ มา
พร้อมแล้วไหม
พร้อมแล้ว กระโดดกันเลยว้า เด็กๆอย่าทำตามที่บ้านนะ โอรชา โอ้ โอ้แม่งโคตรเท่เชียเอาอีกเอาอีกเอาอีก มา กลุ่มโอมินั่นนะ มาเจอข้ากันเลย ทำอะไรเดีย มาใช้ skill แล้วกัน มาชกแม่ง นี่โหหมัดเดียวจอดอะจังหวะอย่างงี้ต้องใช้นี่ต้องให้ลุงมาทำให้ทุกคนติดเรช ราคาและมาเลย อ้าวติดกี่คนนะมา ติดแค่คนเดียวอ่ะ มาเลยมาเลย โอ้กันไม่ได้เลย เออ นี่ชกชกชก เออเฮ้ยตีทีเดียวจอดได้วะ เนี่ยนะเนี่ยมาเหลือแค่คนเดียวแล้วมามาลุยกัน โอ้ย มาพิฆาตยากุซ่า อะไร เนี่ยกระทืบซ้ำ เพื่อความสะใจโอ้เย่ เออมันเว้ยสี่ร้อยเยน เริ่มเดือดขึ้นมาแล้วด้วย เออเออ อะไรวะ เออ เออข้าไม่เป็นไรเว้ย
あの階段を降りりゃ幹部会の会場だ。
เอ้ยไปตรงนั้นไปตรงนั้นเออตรงนั้นแหละที่เป็นที่ประชุม
เออเออ โอ้อะไรมา เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
นี่คือตำรวจคามุโรโจทุกคนที่อยู่บนหลังคาอย่าขยับตัวเด็ดขาด เฮ้ยชาโกนข้าเป็นตำรวจเว้ยนะฟังด้วยข้าเป็นตำรวจจากจังหวัดคานาคาวะ เดี๋ยวตรงเนี้ยข้าจะทวงเวลาไว้เองแกไปก่อนเถอะ
เฮ้ยคุณอาราชิ
เร็วไปเถอะเร็ว
必ず
ไปเลยนะเดี๋ยวฉันจะตามไปเอง
เออโอเคลุง ระวังตัวด้วยล่ะ คิโอสเกระ เออลุงอย่าเท่ดิอย่าเก๊กดิเห็นไหม อืมลุงแม่งอวดเก่งชิบเป่ง โอ้ที่นี่ที่ไหน อ๋อตรงนี้เป็นตึกที่มีร้านเป็ดปักกิ่งนี่เอง ทำอะไรได้บ้างโอ้นี่ไงเติมพลังโอ้ โอ้กระปี้กระเป๋ามากแล้วก็ตรงเนี้ยโทรศัพท์ไม่ได้ save ได้ป่ะ มันต้อง save ตรงไหนวะนี่อะไรอ่ะโอ้ save ไม่ได้โอเคไม่เป็นไรมา ดูดีกว่าว่าจะเกิดเจออะไรบ้างรู้สึกเหมือนฉากใน The Matrix ไอ้ที่มันเดินเข้าไปในล็อบบี้ ฮะนี่แกเป็นใครอ่ะมาจากไหนอ่ะนันนี่มองเด โอ้มาแล้ว แม่งต้องท่านี้ทุกคนเลยนะเว้ย แม่งท่าโคตรคลาสสิกอ่ะ มา เลเวลเจ็ดอ่ะมึงเจอข้าหน่อย โอ้โอ้ไม่เบาไม่เบาโอ้โอ้โดนกระทืบด้วย โอ้ย มีมาขวางด้วยเฮ้ยเสียไปเลยตาดึงเหรอ โอ้ย เฮ้ยมีทำให้ติด rage ด้วย โอ้ my god อะไรวะ อาตมานิกิตะ โกรธแล้วนะเว้ยอาตมานิกิตะอะไรวะไอ้พวก ซูโม่พวกนี้ นี่อ๋อยังไงข้าก็ควบคุมไม่ได้ละติด rage โอ้โอเคไม่ติดแล้วมาเลยจะบล็อกให้ดูนี่เห็นเปล่าไม่ติด rage ก็บล็อกได้เว้ย ชุกแม่ โอ้ กระทืบนี่จบแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้จบรังกับ เกิดอะไรขึ้น โอเค โอ้นี่มันโอ้ของเต็มเลยอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอดูกัน โอ้ โอ้มีระเบิดมือด้วยวะแม่งโหดว่ะถึงแล้วคามุโรโจเฮอันโร ร้านอาหารจีนประจำเมืองคามุโรโจ โอ้ยไอโจนี่วะหัวหน้าแก๊งอาราคาวะ
沢城の頭。
เออซาวาชิโรโจ
おう、
เออ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะอิจิ
久しぶりだな、イチ。いつ出てきたんだ。
เออมึงออกมาเมื่อไหร่วะออกจากคุกอะ
俺の出所なんて
เออ
気にもしてないでしょ。
อย่ามาทำเป็นแคร์เว้ย
いじけたこと抜かすなよ。頼りの一つでもくれりゃ、迎えの一人ぐらい出してやってたぜ。
เออ เอ้ยถ้าเกิดบอกข้าเดี๋ยวข้าจะส่งรถไปรับมึงแล้ว
特別にな。
เออ
近江の大門ぶら下げた人間の出迎えなんて
เหรอ กูไม่อยากได้คนจากกลุ่มโอมีมารับเว้ย
いらねえ。
เอ้ย
やめてくれよ。
เจ้าพ่อเขาแค่ทำสิ่งที่ต้องทำในเวลานั้นเว้ย
このご時世当たり前の身の振り方をしただけさ。
เพราะว่ากลุ่มโทโจอ่ะ
それにしても一、たとえ東城会が残ってたとしても、
มันหมดแล้วสิ้นแล้วอย่าลืมสิ
てめえが絶縁された身だってことをよ。
ว่ามึงอ่ะ ถูกไล่ออกจากกลุ่มโทโจตั้งนานแล้ว
俺は迎えのことなんて何とも思っちゃいませんよ。
เอ้ยผมไม่ได้แคร์ว่าใครจะมารับผมหรือเปล่า
絶縁のことだって忘れちゃいません。
เออ
เออแล้วมาเอาเงินเหรอ
金でもせびりに来たか。
เฮ้ยผมไม่ชอบวิธีที่คุณพูดว่ะฮะ
ずいぶんな言いようですね。俺が誰の身代わりでじゅうはちねんも臭い飯食ったか分かってんすか。十分分かってるさ。
ฮะข้าเข้าคุกแทนใครอยู่สิบแปดปีฮะ
เออรู้อยู่แล้ว
分かってねえのは
เออคนที่ไม่เข้าใจอ่ะ
てめえの方だ。
คือมึงนั่นแหละ
เฮ้ย
何？
อะไรนะเนอนี่
今夜は親父にとって大切な席だ。
วันนี้เป็นวันที่สำคัญมากสำหรับเจ้าพ่อนะ
音を荒立てて台無しにしたくねえ。
ฮะ อย่าทำให้มันวุ่นวายเข้าใจไหม
自分で決めろ。おとなしく帰るか、
เฮ้ยมึงเลือกเลย
ここで殺されるか。
มึงจะกลับไปหรือว่ามึงจะโดนฆ่าตรงนี้ มึงเลือกเลย
その扉開けて
ข้าจะเปิดประตูนั้นเพื่อไปเจอเจ้าพ่อครับ
親父に会います。昔からてめえのふぬけ面を見るたびに、
เออทุกครั้งที่ข้าเจอหน้าแก
いつかぶっ殺してやるって思ったもんだ。
ข้าคิดอยากจะฆ่าแกมานานแล้ว
โอ้บังเอิญจังเลยครับ
偶然っすね。俺も頭に殴られるたびに
พวกทุกครั้งที่ผมโดน หัวหน้าต่อยผมก็คิดเหมือนกันเลยว่าอยากจะฆ่า
同じこと考えてました。
เออถ้าอย่างนั้นก็
じゅうはちねん越しに金るとしようか。
มาเลยรอมานานแล้วสิบแปดปีมาทำให้ความฝันของทั้งคู่เป็นความจริงกันเถอะ
お互いの夢をな。負けても文句は言わんでられよ。
เออแล้วอย่าร้องไห้ล่ะหัวหน้า
一。
โอ้มาแล้วโจซาวาชิโร่หัวหน้าแก๊งอาราเคเว มาเลย ชกแม่งนี่โอ้โห โอ้โหโอ้โหนี่แต่กันได้เว้ย
喧嘩も遅え。
โอ้นี่อะไรอ่ะนี่มี skill ใหม่แล้วเว้ย ใช้ไงนี่ นี่โอ้กระ กอดคอแล้วโยนอะไรเนี่ยโอรชโอ้โหเท่เชี่ยบล็อกได้ ร้ายกาจมาก โอ้ นี่ อุชเอ้ยสู้ได้สู้ได้ไม่ใช่ cutscene แต่แม่งมันว่ะ
こんなのはどうだ。
เฮ้ยดีใจมากที่แกมา
死ねえ。
ข้าจะได้ฆ่าแกสักที่หนึ่ง
เฮ้ยทางนี้ก็เหมือนกันเว้ยโอ้ แม่งใช้อะไรอะ มาเลย นี่กอดคอแล้วก็เหวี่ยงเว้ยนี่ อ่ามาซัดอีกรอบนึง โอ้ช่านี่ นี่กูบล็อกได้เว้ย นี่เจอเก้าอี้พิฆาตก่อน นี่เก้าอี้อีกรอบหนึ่งครับภาคสอง มาเลย ไอ้โจ ข้าจะซัดมึงเอง โอ้ยแม่งอึดเว้ย มาเลย รัดคอแล้วก็เวียงอ่ะ โอ้โห
ほら来いよ。
โอ้แม่งโกรธเหรอ
頭の気配が変わった。
โห
それにあの構え、
การหายใจของมันเปลี่ยนไปแล้วโหอันนี้ข้าต้องระวังแล้ว
警戒した方。どうした？
ท่านั้นมันกะเอาข้าตายแน่นอน โอ้ชะ นี่ โอ้ท่าอะไรวะ โชคดีหลบได้เว้ย มาเลย นี่ ไอ้โจ นี่เก้าอี้พิฆาตเว้ย เออ ยังไงวะมึง เออมาอันนี้แหละจบแล้วแน่นอน แน่ ให้มันรู้บ้างว่าใครเป็นใครฮะไอ้โจ ห้าพันเยนเว้ย
強くなった気がするぜ。
level up ด้วยเยี่ยม โอ้โอ้ไม่นะ
覚悟できてんのか。
เออแกพร้อมแล้วใช่ไหมแกรู้ไหมว่าแกจะเจออะไร
その扉を開けたら二度と引き返せねえ。
ถ้าเกิดเปิดประตูนั้นนะมันไม่มีวันกลับไปได้แล้วนะ
イチ、
เฮ้ออิจิ
お前にその覚悟があんのか。
แกเข้าใจไหมว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าแกเปิดประตูนั้น
じゅうはちねん。
สิบแปดปี
俺はこの扉開けるためにじゅうはちねん
ข้ารอเปิดประตูนี้มาสิบแปดปีแล้ว
我慢したんだ。
ข้ารอไม่ได้แล้ว เจ้าพ่อ เจ้าพ่อ
どなたかね。
ใครอะ
これは失敬。
ขอโทษด้วย พอดีผมมีแขก
私宛ての客人です。
อืม
やっぱり来たか。
ข้ารู้อยู่แล้วว่าแกจะต้องมานะ
やっぱりな。
ไออิจิ
お前だけは裏切らねえな。
แกไม่มีทางทรยศข้าจนถึงวันสุดท้ายเลย
おやっさん、
เจ้าพ่อ
聞いてください。
ฟังผมด้วยนะ ทำไม
どうして。
ทำไมอ่ะどうしてหยุดก่อนช้าก่อน เออ อะไรอ่ะ เจ้าพ่อมาจาก The Matrix แน่เลย ถ้าหยุดกระสุนปืน
こんな日にトラブル
วันอย่างนี้มีปัญหาด้วยเหรอครับ
ですかね。いえ、
เออไม่มีหรอกครับปัญหา
トラブルではありません。心配なさらず。
ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เจ้าพ่อ
おやっさん。
เออดีใจ
すべては
ทุกอย่างเป็นตามที่ผมคิดไว้แล้ว
予定通りです。
นะฮะ อะไรอ่ะ เจ้าพ่อเจ้าพ่อจะทำอะไรอ่ะ
すまねえな、
ขอโทษด้วยนะไอจิ
イチ。死んでくれ。
แกต้องตายเพื่อฉันละ เชี่ย เฮ้ย เฮ้ย เงินหมดเลยอะ เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย คือมันมี option ให้เลือกกันอื่นอะหรือว่าตายจริงวะ save แล้วกัน โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ขึ้นบทที่สามแล้ว โอเค เอาล่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ เอาตอนสั้นๆบ้าง ไว้เก็บพลังไว้เล่นวันหลัง โอ้ เมื่อกี้นี่แม่งโคตรมันนะสุดยอด แม่งนึกว่าตายจริง มาดูกันดีกว่า ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคาสึกะอิจิบังพระเอกของเราในตอนต่อไปนะ แล้วก็เหมือนเดิม มีติชมอะไร ลงมาในคอมเมนต์เลยนะ แล้วก็ฝากกดไลค์คือ unsubscribe ด้วย พบกันใหม่วันเสาร์หน้าเวลาเดิม よろしく。